ดีค่ะสวัสดีค่ะเราลิลินอยู่ที่
บ้านนอกคาเฟ่ค่ะ
เมื่อกี้อ่านมันเป็นบ้านนา
เอ๊ยไม่ใช่ ร้านอาหารบ้านนอก
เฮ้ย
บ้านนา
มันนอก
อ๋อเหรอ
เที่ยวไปข้างนอก
อืม บ้านนอก
บ้านนอก
หนูไปเห็นหน้านู่นเลย
ขอโทษค่ะ
หนูไปเห็นหน้านู่นเลย
<chuckles>
กลับจากวันเด็กก็มากินต่อ
วิวดีนะคะ ทุ่งนาค่ะ
มีวิว
อ่า
มีบ้านน้อยเหรอคะมีหลังคาไว้นั่ง
อืมมีบ้านน้อยด้วย บ่งบอกเลยนะคะว่าเป็นลูกอีสานของแท้ค่ะ กินข้าวเหนียวจิ้มกับมันปูนะคะ <chuckles>
มันเป็นของโปรด อืม ลิฟ
<chuckles>
<laughs>
อร่อยไหมคะลูก อา ไหน ๆ จิ้มดูสิ
อืมเอาเติม
อุ๊ย ข้าวเหนียวหมดจะห่อหนึ่งแล้วเนี่ย
เกินครึ่งแล้วแหละ ใช่ตัวเราไหมนะ เราสั่งแค่นี้เองเหรอคะทำไมมันได้น้อย
อุ๊ยเยอะสั่งเยอะ ๆ ลูก
ใช้เวลาลูกเขากำลังมาส่ง
แม่สั่งปลากะพงทอดน้ำปลาให้หนูด้วยนะ จะไม่อิ่มก่อนเหรอลูก
เนี่ยของเราไว้แล้ว อ๋อเข้าปะ
<chuckles> แล้วมากดเข้าปาก
แล้วก็เดี๋ยวจะไปขี่รถ เอ ที วี ใช่ไหมถูกไหม
เออ นะ ขี่กับใครคะ
กับพ่อ
<chuckles>
ไม่ก็
พ่อพร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมครับ
ไม่พร้อมค่ะ
เดี๋ยวขี่คนเดียวก็ได้ค่ะให้สอน
แล้วหนูขับเป็นเหรอ?
จะพุ่งเข้าทุ่งนา ถึงคนอื่นขับน่าจะง่ายอยู่นะคะ
อืม
หมดยังไม่หมดนะคะเมื่อกี้ปูกะปูยังไม่ตายค่ะกระเด็นหลุด
ปูกระเด็นเลย ใส่กางเกงไหมล่ะลูก โดนกางเกงไหม สีขาวนะ
แต่ว่าข้าวเหนียว เปลี่ยนจากกระโปรงเป็นกางเกงแล้ว
อืม โอ้โฮ มีความสุข อื้อฮือ
จะหมดแล้วนะคะนี่กระดอง อยู่
หมดไป หนึ่ง กระดองค่ะ
ยังไม่หมดเหรอข้างใน
หือ
ยังไม่หมดเหลือข้างในอีกกระดอง
ดูท่านั่งนะ <chuckles> ดูนางนั่งนะคะ ตอนนี้ <chuckles> ใช่ สนุก
ช้อนอะ
อืม เอาวางไว้ก่อนลูก
เกะกะ
เต้นไปด้วย กินไปด้วย
เดี๋ยวอ้วก
<chuckles>
น้องลิลินจะอิ่มก่อนเพื่อนนะคะ เพราะว่า เราก็จะกินค่ะ แล้วก็จะอิ่ม
<laughs> แล้วก็จะอิ่มก่อนเพื่อน
ของกับข้าวพ่อกับแม่
ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ
เราไม่มาเลยค่ะของพ่อกับ
เออแม่สั่งไว้ให้น้องอยู่
เอาแก้วน้องไม่ลีลินไม่มี เครียด
เจ้าน้องลินไม่มี
ในที่สุดก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปากดำเลยอ่ะ
ส่งส่งนั่นที่เธอโพสต์ไปให้แม่ออนเบิ่ง
ยัง
ส่งอันที่เธอโพสต์ไปให้แม่ออนเบิ่งแชร์
กูยังไม่ตาย
อันไหน
แชร์
อันไหน
ไอ้เมื่อกี้นี่เออ
มันปูนะ <laughs> ลูกมันมีอีกตั้งสองอันเลยค่ะลูก
อันนี้ก็ควักไปแล้ว
อืม
นี่ค่ะ
ไหนกินอันต่อไป
เริ่มอิ่มแล้วอ่ะ
โอ้ย กับข้าวมีเลยตั้งเยอะ
พักก่อน ก่อนนะคะพักก่อนค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
บาย
เราเคย มองท้องฟ้าด้วยกัน ตอนไหน เราของเธอ ตลอดไป เป็นวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ แต่เราต้องลืมเธอ